คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกๆท่านครับผมก็วันนี้ผมมี ฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับของประจำวันที่ 31 เดือน 8 64 นะครับคลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยนะครับคนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over นะครับ @45over และตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการซื้อรายวันแล้วนะครับ เราจะซื้อวันไหนก็ได้เพราะเมื่อไหร่แล้วก็ซื้อวันนั้นนะครับก็เพียงในราคา15 บาทเท่านั้นนะครับ และ ราคา15 บาทเนี่ยเราจะคัดคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยจำนวน5คู่ต่อวันนะครับเช่น VIP 1 2 3 และ มีพี่เสือที่มีผลงานที่ดีที่สุดนะอันดับ1และ2นะครับและตอนนี้เนี่ย ทางเราเนี่ยได้เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับและในเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย ทางเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้แล้วครับเพื่อที่จะซื้อสื่อแล้วนะส่วนวันไหนเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียอะไรเนี่ยสมาชิกพร้อมใช้วันไหนก็สามารถสั่งซื้อได้วันนั้นเลยนะครับ และถ้าเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางเราจะมาแนะนำการใช้งานแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ก็สมาชิกสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็แอดไปเลย @over168 @over168 ทีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลเยอรมันนะ Regional League บาเลเวียนะครับเตะเวลา 4:59 นาทีเนี่ยคู่ระหว่างเนิร์นแบกเยาวชนเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือน TSV Upstate นะครับ ก็มาเริ่มต้นเลยนะเจ้าบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด10นัดนะครับชนะ2เสมอ4แพ้4ยิงประตูใส่คู่แข่งเนี่ยได้14ลูกเสียถึง14ลูกมีคะแนน10คะแนนรั้งอันดับที่14ส่วนทีมเยือนเนี่ยเตะไปทั้งหมด10นัดชนะ4เสมอ3แพ้ไป3ยิงประตูใส่คู่แข่งเนี่ยถึง17ลูกและเสียถึง13ลูกมีคะแนน15คะแนนรั้งอันดับที่8นะครับ คู่นี้เนี่ยสถิติที่เจอกันเนี่ยเจอกันทั้งหมด2นัดนะครับตั้งแต่ปี2019จนถึงปี2020เนี่ยเนิร์นแบกเนี่ยชนะไป1ครั้งแล้วก็ แพ้ไป1ครั้งนะครับ และเนิร์นแบกเนี่ยยิงประตูใส่อัพสเตทเนี่ยไปถึง7ลูกแล้วก็เสียประตูให้อัพสเตทเนี่ยถึง4ลูกเท่านั้นนะครับที่เจอกัน2นัดล่าสุดเนี่ย ส่วนที่นี้เราก็มาดูสถิติของเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ย5นัดย้อนหลัง หลังสุดเนี่ย ก็ชนะ2นะเสมอ1แพ้2กดประตูใส่คู่แข่งถึง10ประตูนะครับแล้วก็เสียให้ประตูคู่แข่งเนี่ยถึง8ประตูและ5นัดที่เฝ้าลังเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยยิงประตูคู่แข่งเนี่ยครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเดินแบกเนี่ยส่วนหลังบ้านเนี่ยออกนอกบ้านย้อนหลังทั้งหมด5นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะ2เสมอ2แพ้1นะ ยิงประตูใส่คู่แข่งถึง7ลูกแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งถึง8ลูกและมีสกอร์ครึ่งแรกถึง4นัดเลยนะจาก5นัดหลังสุดที่ออกเยือนนะอัพสเตทเนี่ย และราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมาต่อเสมอจ่ายน้ำ 0.85 ให้รองทีมหลังบ้านจ่ายน้ำ 1.0 นะครับส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมา3ลูกจ่ายสูง 0.93 จ่ายต่ำ 0.93 พอดีเลยนะครับส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ 2.40 และให้พูเสมออยู่ที่ 3.60 และให้พูทีมเยือนชนะ 2.50 นะครับซึ่งถ้าเราดูราคาพูตรงนี้นะบ่งบอกเลยว่าภาษีของ2ทีมนี้ก็มีดีๆพอๆกันนะครับแต่เจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านมานิดหน่อยในฐานะเจ้าบ้านนะ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยกับสวิงมาให้หลังบ้านอัพสเตทมาต่อปอปอซะแล้วจ่ายน้ำ 0.93 ให้รองเจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.93 เหมือนกัน ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยก็คงที่ที่3ลูกนะ จ่ายสูง 0.88 จ่ายต่ำ 0.98 ราคาสูงต่ำของบอลคู่นี้มันมีเลท3ขั้วมาด้วยไหลขึ้นไหลลงไหลขึ้นไหลลงอยู่นะที่ผมมองนะและราคาพูของเจ้าบ้านเนี่ย ให้ชนะ 2.90 และให้พูเสมอ หนีขึ้นไปที่ 3.75 และให้พูหลังบ้านชนะลดลงมาอยู่ที่ 2.05 ซึ่งถ้าดูจากราคาพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจ้าเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับอัพสเตทแล้วนะครับ แต่เราอย่าลืมไว้ว่าลักษณะราคาพูแรกเนี่ยที่เปิดมาตั้งต้นเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ขาดนะซึ่งบอลคู่นี้เนี่ยราคามันสวิงแบบนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีประตูทั้งเจ้าบ้านและหลังบ้านนะครับซึ่งราคาพูตั้งต้นเนี่ย ซึ่งที่ผมมองเนี่ยคือเจ้าก็ให้ความสำคัญกับเนินแบกเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมา ลูกควบลูกครึ่งหน้าจ่ายสูง 0.96 ให้ลง 0.86 ส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกจ่ายมา 2.31 ให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรก 3.26 และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรก 2.64 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายหลังบ้านนะอัพสเตทนะมาต่อเสมอนะจ่ายน้ำ 0.73 และให้รองเจ้าบ้าน 1.12 นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะพูที่เปิดมาเนี่ยคือมั่นใจเลยว่าเกมเนี่ยน่าจะเปิดกันมันอย่างแน่นอนนะครับเพราะเจ้าบ้านเนี่ยสถิติเวลาเล่นในบ้าน5นัดหลังสุดเนี่ยเฉลี่ยยิงประตูคู่แข่งเนี่ยถึง2ลูกเลยนะและเสียประตูให้คู่แข่งเนี่ย 1.6 ประตูเลยนะเจ้าบ้านเนี่ยและอีกอย่างเนี่ยบอลคู่นี้เนี่ยอยู่ๆมาสวิงเป็นหลังบ้านมาดีกว่าเจ้าบ้านเฉยเลยซึ่งมองจากราคานะว่าไม่รู้จะออกหัวหรือก้อยนะแต่ที่รู้เนี่ยต้องมีประตูให้เราได้เห็นอย่างน้อยๆ2ประตูต้องมีให้เห็นครับส่วนอัพสเตทเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยออกเยือนเนี่ยก็ยิงคู่แข่งได้ตลอดเหมือนกันนะและ5นัดหลังสุดที่ออกเยือนเนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่ง ถึง 7 ประตูเลยนะ แล้วก็เสียประตูให้เวลาคู่แข่งเนี่ยเวลาออกเยือนเนี่ย1ลูกเนี่ยต้องมีให้เห็นนะอัพสเตทเวลาออกเยือนเนี่ยต้องเสียประตูเนี่ยและการจ่ายค่าน้ำทั้งสองฝั่งออกมาแบบนี้เนี่ยผมก็ยังมองเลยว่า น่าจะมีประตูและเสียประตูทั้งสองฝ่าย ถ้าจะเสมอก็ต้องเสมอแบบมีสกอร์นะครับ สำหรับวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเนินแบกเยาวชนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือน TS f o u อัพสเตทเตะเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ S45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่สนใจทัศนะทางด้านรายวันเนี่ยวันละ 15 บาทเนี่ยก็ @over168 นะครับ @over168 สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ